ค่ะ น้องวี สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็ จากการ จะมี จะทำการเรียนแบบ ตอนนี้นะคะ การจัดการเรียนออนไลน์ของเรา นี้ ส่งงานก็คือ ส่ง รวมแล้วนะคะก็ ส่ง ได้ ของก็ วัน ขอชื่นชมผู้ มากขึ้นเกือบ ที่อยากจะทราบว่า ต่างจังหวัดแบบนี้ค่ะมี อะไรคะ อ๋อ อันนี้น้องเดินทางไป อ๋อ อ๋อค่ะ โดยรวมเนี่ยมีผู้ติดเชื้อ โอเคฝาก นักเรียน เปิดไปนะคะ มัธยมนะคะ แชร์ เชื้อ ไว้ก่อนว่า เรื่อง จะ ไป พบปะผู้ติดเชื้อหรือเดินทางไปต่างจังหวัดที่มีความเสี่ยงนะคะ อีกเรื่องหนึ่งนะคะนั่นก็คือเรื่องการรับนมนะคะอันนี้ฝากมาจากทางฝ่ายกิจการนักเรียนนะคะ ผู้ปกครองท่านใดที่ยังไม่รับนมนะคะเดินทางไปรับได้ทุกวันเลยนะคะที่โรงเรียนตอนนี้นะคะที่โรงเรียนนะคะคุณครูจะอยู่เฉพาะคุณครูเวรนะคะช่วงนี้ ผู้ปกครองสามารถเดินทางไปรับนมได้เลยนะคะที่โรงเรียนหากยังไม่ได้รับนะคะ ต่อไปนะคะ ช่วงนี้ก็มีอะไรนะคะนอกจากโควิด -19 ก็มีโรคระบาดมีการแพร่ระบาดโรคสายพันธุ์ใหม่มาใช่ไหมคะโอ อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ โอเมก้าโอไมครอนใช่ไหมคะ โรคนี้ก็น่ากลัวอยู่เหมือนกันนะคะน่ากลัวอยู่เหมือนกันซึ่งการติดเชื้อเนี่ยมันจะรุนแรงกว่าที่เราเจอนะคะว่าโควิด -19 นี้ตอนนี้เรามี วัคซีนป้องกันอยู่ใช่ไหมคะแต่โรคนี้ถ้าเกิดเข้าไทยเมื่อไหร่นะคะการสัมผัสนะคะการสัมผัสหรือการเข้าไปแทรกในเซลล์ของเราเนี่ยมันมีมากกว่าเดิมนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องระมัดระวังตัวเองให้มากขึ้นนะคะอันนี้เราต้องป้องกันไว้ก่อนนะคะเพื่อตัวของเราเองและตัวบุตรหลานด้วยนะคะ ต่อไปนะคะมีผู้ปกครองคนไหนที่จะแจ้งปัญหา มีผู้ปกครองคนใดที่จะแจ้งปัญหาให้เราครูทราบบ้างคะในเรื่องของน้องนะคะอาจจะมีผู้ปกครองบางคนนะคะโทรมาซึ่งเราครูยังไม่ได้ติดต่อกลับไปนะคะพอดีมีปัญหาเรื่องการทำงานของน้องนะคะซึ่งก็ไม่ทราบว่าเข้ามาหรือเปล่านะคะเดี๋ยวยังเราคือตอบนะคะเมื่อวานเราคือติดงานแก้งานที่โรงเรียนนะคะก็เลยไม่ได้ติดต่อกลับไปนะคะเดี๋ยวเราคือจะติดต่อกลับมานะคะในส่วนตรงนี้เราคือ บ้างนะ ไม่มีแล้วนะคะยังไงก็จะรบกวนผู้ปกครองด้วยนะคะในเรื่องของการติดตามงานของน้องนะคะติดตามงานทุกๆวิชาผู้ปกครองจะเห็นได้ว่าในไลน์ของเรานะคะมันจะมีแบบ ติดตามการบ้านอันนี้ผู้ปกครองทราบใช่ไหมคะแบบติดตามการบ้านว่าวิชาไหนมีการบ้านบ้างผู้ปกครองสามารถติดตามงานน้อง ได้จากตรงนั้นเลยนะคะแล้วก็เผื่อน้องเรียนเองใช่ไหมคะเราจะได้รู้ว่าน้องมีงานอะไรบ้างนะคะในส่วนของรายวิชาภาษาจีนจะพยายามให้มีการบ้านให้น้อยที่สุดนะคะจะพยายามไม่ให้มีเลยนะคะเพื่อลดปัญหาภาระผู้ปกครองไปในส่วนนี้นะคะ สวัสดีอ้วนสวัสดีค่ะ นะคะเดี๋ยวฝากยังไงก็ฝากติดตามงานของน้องด้วยนะคะในส่วนนี้สำคัญมากเลยนะคะสำคัญมากในวิชาหลักเราต้องติดตามวิชาหลักคณิตวิทย์อะไรพวกนี้ค่ะ ให้ผู้ปกครอง เลย อาจจะมีการ ของเรา อะไร มีไหมคะ คิดว่าหลายๆคนนะคะคิดว่า มากนะคะ ไม่เห็น มีการติดตาม ไม่มีอะไรสงสัย เลย ตามแม่ วันจันทร์นี้หยุด งานหยุดทุกคืนค่ะเลิกเรียนเคลียร์นะคะ หยุดค่ะวันจันทร์หยุดค่ะ มีเพิ่มเติมในส่วน ถ้าไม่มีขอบคุณมากนะคะ